สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมานะคะสาธิตนะคะการตีวิปปิ้งครีมนะคะที่เป็นกล่องสีเขียวนะคะ Tropical นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อสัมผัสเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะ ก็คือจากข้อมูลการขายนะคะ ก็จะมีสินค้านะคะอยู่หลากหลายตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองตีกล่องสีเขียวที่เขาเขียนว่าอยู่ตัวนานนะคะถึง 8 ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้นะคะการอยู่ตัวนาน 8 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขก็คือตามที่เขาบอกเลยว่าอยู่ในอากาศร้อนหรือว่าอุณหภูมิห้องนะคะ การตีขึ้นถูกวิธีก็คือโถเย็นครีมเย็นนะคะ ไม่โดนแดดหรือความร้อนโดยตรงนะคะ ใช้บีบหรือปาดในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ถ้าทำตามเงื่อนไขนี้นะคะครีมก็จะไม่ยุบตัวไม่แยกน้ำแล้วก็ลายยังชัดเจนนั่นเองนะคะ สาเหตุเบื้องต้นนะคะที่ครีมวิปปิ้งครีมตัวนี้นะคะ อยู่ตัวได้นานนะคะ เพราะว่าจากในสูตรนะคะใช้ไขมันจากปาล์มค่อนข้างสูงนะคะ มี emulsifier หลายชนิดนะคะ ก็จะทำให้ฟองอากาศนะคะที่เราตีไปค่อนข้างมีความเสถียรนะคะ แล้วก็มีสารเพิ่มความหนืดนะคะ ก็คือทำให้เนื้อค่ะ เขาไม่เกิดการไหลนะคะ สูตรนี้นะคะออกแบบมาเพื่ออากาศร้อนโดยเฉพาะนั่นเองนะคะ จึงทำให้กล่องสีเขียวของเราตัวนี้ค่ะ อยู่ตัวดีนั่นเองนะคะ การเทนะคะครูก็เทออกมาจากกล่องเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้เครื่องตีของวีรสุนั่นเองนะคะ การตีวิปปิ้งครีมนะคะ ก็เขาก็จะมีเทคนิคนะคะ ค่อยๆไล่จาก speed 1นะคะ ไปยัง speed กลางนะคะ แล้วก็ตีให้เขาค่อนข้างที่เนื้อที่จะมีความแน่นหรือความ firm นะคะ จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ speed ที่ speed สูงสุดของเครื่อง เพราะเวลาเนื้อครีมที่เราได้ค่ะ เราจะมี lead time ในการค่อยๆลด speed เดี๋ยวมันจะทำให้อากาศนะคะ over มากเกินไป และทำให้ครีมค่ะแข็งทำให้ปาดแล้วไม่ค่อยลื่นมือ แล้วก็มีฟองอากาศที่เห็นได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้อยู่ที่ speed กลางๆ เวลาลดระดับมาสู่นะคะ ก็จะลดระดับมาได้เร็วไม่ตีอากาศ over นั่นเองนะคะ ครีมนะคะเนียนมากๆเลยเห็นไหมคะ ตอนที่เทออกมาค่ะ เนื้อเขาจะมีแบบความข้นหนืดนะคะ เดี๋ยวเราลองมาปาดดูนะคะ อันนี้ครีมที่ปาดเนี่ยครูตีไว้ตั้งแต่กลางคืนแล้วนะ แล้วก็คือเอามาใช้สอนบีบตอนบ่าย เนื้อครีมยังแน่นอยู่เลยนะคะทุกคน คือบอกว่าตัวนี้คือจึ้งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ เวลาเราปาดนะคะ เนื้อก็จะเนียนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายส่วนประกอบหลักคร่าวๆกันอีกครั้งนะคะ จากข้างกล่องนะคะ เขาจะเขียนว่ากลูโคส 18% ก็คือให้ความหวานพื้นฐาน ความหวานเนี่ยจะ หวานนุ่มไม่แหลมนะคะ ช่วยให้เนื้อวิปเนียนไม่แข็งตัวเป็นเกล็ดช่วยควบคุมความชื้นทำให้วิปอยู่ตัวได้ดีนะคะ 2 ก็คือน้ำมันจากเมล็ดปาล์ม 17% นะคะ เป็นแหล่งไขมันหลักของวิปทำให้วิปขึ้นฟูอยู่ตัวทนร้อน ช่วยให้บีบลายคมไม่ยุบง่ายนะคะ นี่ก็คือสาเหตุที่วิปครีมตัวนี้ค่ะ ทนร้อนนั่นเองนะคะ 3 กลูโคสไซรัปนะคะ 7% เพิ่มความหวานอีกระดับ ช่วยให้วิปนุ่มยืดหยุ่นไม่แห้งแตกนะคะทำให้เนื้อครีมดูเงาสวยนะคะ 4 น้ำตาลอีก 5% นะคะ ให้รสหวานโดยตรง เสริมรสชาติให้กลมกล่อมนะคะ ตัวนี้มีไม่เยอะจึงไม่หวานจัดนะคะ สารช่วยให้วิปขึ้นและอยู่ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือได้แก่ emulsifier นะคะ จะทำให้สารเนี่ย เข้ากันได้ดีนะคะ กับส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็จะมีหลายตัวมากเลยนะคะ หน้าที่สำคัญทำให้น้ำและไขมันรวมตัวกันช่วยให้ตีขึ้นฟูง่ายฟูเร็วทำให้ฟองอากาศที่ตีเข้าไปเสถียรก็จะทำให้เกิดการวิปไม่ยุบตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็สารในความข้นเหนียวนะคะ ก็คือมีหน้าที่ทำให้วิปแน่นเนียนบีบลายสวยคมนั่นเองนะคะ แล้วก็สารในความชุ่มชื้นนะคะ ก็คือจะทำให้วิปไม่แตกไม่แห้ง แช่ตู้เย็นแล้วไม่เสียเนื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีกิ่งสังเคราะห์นะคะ เติมกลิ่นให้น่ารับประทานนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะหวานกลางๆอยู่ที่ 60-65% นะคะ ทนร้อนดีเนื้อเบาฟูไม่เลี่ยนนั่นเอง เหมาะกับเค้กผลไม้เค้กเบาๆหรือเค้กไม่หวาน ทั้งนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ลองไปซื้อนะคะมาตีกับสูตรเค้กของเรานะคะ ว่าเข้ากันหรือเปล่านั่นเองนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ ส่วนนักเรียนครูหลังเรียนนะคะ ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามครูได้ตลอดเลยค่ะ